เปิดตัวเฟลินา คานิโน วิฟ อาหารสำหรับแมวพร้อมแบรนด์แอมบาสเดอร์คู่แรกกลัฟ คณาวุฒิและอาซา เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่เฟลินา คานิโน วิฟ ผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับแมวคุณภาพระดับพรีเมียม ซึ่งผลิตด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติชั้นดี อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของแมว ชูจุดเด่นด้วยการนำเสนอเมนูที่หลากหลายเพื่อเพิ่มความสุขและสนุกกับการเลือกอาหารในแต่ละมื้ออย่างไม่จำเจ ในรูปแบบซองดีไซน์เก๋สวยงาม พร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คู่แรกสุดพิเศษ หนุ่มกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์และน้องแมวอาซา ภายในงานนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความฮาและน่ารักของทั้งคู่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเล่นเกม ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากกลัฟและน้องอาซาผ่านช่องทางของ Facebook เฟลินา คานิโน วิฟ สามารถติดตามกิจกรรมสนุกๆ และโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่ Facebook Instagram และ Twitter ที่แบรนด์เฟลินา คานิโนและเฟลินา คานิโน วิฟ ค่ะ